ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากการสังเกตการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน พบว่าเด็กหลายคนยังมีปัญหาด้านพัฒนาการทางภาษาได้แก่การพูดไม่ชัด ไม่สามารถเรียบเรียงคำพูดหรือเล่าเรื่องราวได้อย่างต่อเนื่อง บางคนยังขาดความกล้าแสดงออกทางภาษา ไม่กล้าพูดหรือสื่อสารกับผู้อื่นส่งผลให้การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและครู ครูจึงหาแนวทางการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมทักษะทางภาษา โดยใช้กิจกรรมที่น่าสนใจใกล้ตัวเด็กและเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตท้องถิ่น จึงได้ออกแบบกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของลาวเวียง มาเป็นสื่อในการส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาโดยเปิดโอกาสให้เด็กได้ฟัง พูดถามตอบและเล่าเรื่องในบริบทของการลงมือทำจริง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการและเกิดแรงจูงใจในการสื่อสารมากยิ่งขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานหนึ่งเพื่อพัฒนาให้เด็กสามารถฟัง พูดถามตอบและเล่าเรื่องได้อย่างเหมาะสมตามวัยสองเพื่อกระตุ้นให้เด็กปฐมวัยกล้าแสดงออกทางภาษา และใช้ภาษาสื่อสารได้อย่างมั่นใจ สาม เพื่อใช้กิจกรรมทำขนมวงเป็นสื่อบูรณาการการเรียนรู้ สี่ เพื่อฝึกการทำงานร่วมกันและรู้จักแบ่งปัน ห้า เพื่อฝึกทักษะการสังเกตการนับและเปรียบเทียบขนาด เป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบแปด คนเชิงคุณภาพนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบแปด คนมีทักษะทางภาษาอยู่ในเกณฑ์ระดับ ดี ขั้นตอนการดำเนินงานหรือกระบวนการจัดการความรู้ ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คู่มือการใช้หลักสูตรในเรื่องต่างๆ ได้แก่มาตรฐานและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย สาระการเรียนรู้ขอบข่ายของกิจกรรมที่จัดให้กับเด็กและพบว่ากิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านภาษาเด็กได้ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม จึงเป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นความสนุก ความสัมพันธ์กับวัฒนธรรม ออกแบบการจัดประสบการณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล P Plan การวางแผน เด็กระดมความคิดในเรื่องที่สนใจร่วมกันอภิปรายถึงกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ศึกษาเรื่องราวของขนมวง สืบค้นการผ่านกิจกรรมสืบค้นการทดลองศิลปะ นำข้อมูลที่ได้มาบันทึกวาดภาพเขียนผลงานศิลปะ ดี ดู การดำเนินการ ครูและเด็กได้จัดเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมนำมาทำกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ให้เด็กลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ โดยเน้นให้เด็กได้ช่วยกันลงมือปฏิบัติ โดยคุณครูจะทำหน้าที่เป็นผู้ชี้แนะและให้คำแนะนำ อาร์ รีวิว ทบทวน ครูสังเกตพฤติกรรมการมีส่วนร่วมของเด็กระหว่างกิจกรรม จดบันทึกแบบสังเกตพฤติกรรมทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัยรายบุคคลและให้คุณครูในโรงเรียนได้ลองชิมขนมวง ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม มีทักษะทางภาษาที่สูงขึ้น สอง ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมลงมือปฏิบัติจริง สาม โรงเรียนสามารถบริหารการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจในการจัดกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง เป็นอย่างดี ห้า ชุมชนมีความมั่นใจต่อการจัดการเรียนการสอนและร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ประสิทธิภาพของผลงานมีกระบวนการหาประสิทธิภาพของผลงานถูกต้องตามหลักวิชา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนำไปใช้ในโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ การใช้ทรัพยากรในการจัดกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม ในครั้งนี้ใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่มีอยู่อย่างประหยัด คุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากร สื่ออุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนที่สอดคล้องกับการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เด็กปฐมวัย เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงมีส่วนร่วมในการออกแบบวางแผนและได้พัฒนาทักษะการพูดและการฟัง สอง ครูเปลี่ยนการสอนเป็นบทบาทผู้อำนวยความสะดวกที่ทำให้เด็กปฐมวัยเกิดการเรียนรู้ สาม โรงเรียนสามารถบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจพร้อมทั้งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ห้า ชุมชนให้การยอมรับและการสนับสนุนโรงเรียน ร่วมแรงร่วมพัฒนาโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จเด็กปฐมวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจและความต้องการ มีความกระตือรือร้นและมีความสุข ในการทำกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ในบรรยากาศที่สนุกสนานเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมการพูดคุยการทำงานกลุ่มด้วยกระบวนการเรียนรู้ความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมกระบวนการเรียนรู้ ครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่ทำให้เด็กปฐมวัยเกิดการเรียนรู้ ครูผู้สอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูเพื่อพัฒนาในการจัดกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ผู้บริหารให้ความสำคัญและได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ต่อการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัยศึกษานิเทศและผู้บริหารให้คำแนะนำ เพื่อพัฒนาปรับปรุงผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการสนับสนุนทำกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง ในการจัดเตรียมวัตถุดิบในทำขนมวง บทเรียนที่ได้รับเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม ได้รับการส่งเสริมให้เกิดพัฒนาการในทุกด้านที่เหมาะสมกับวัย รับการส่งเสริมเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ทั้งในด้านการควบคุมตนเอง การวางแผนการคิดสร้างสรรค์และการทำงานร่วมกันสร้างความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน การจัดกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง สามารถนำไปพัฒนาทักษะอื่นๆของเด็กปฐมวัยได้อย่างหลากหลาย เช่น ทักษะการคิดทักษะการวางแผน ได้รับคำแนะนำจากศึกษานิเทศดรสุพิชชา เลาหพานิช นางสาวจารุวรรณพิมพ์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทบุรี นางสิริโชตินาคทอง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดจันทบุรี การเผยแพร่เผยแพร่ผ่านการประชุมครูโรงเรียนวัดจันทบุรี เผยแพร่รูปแบบกิจกรรมผ่าน เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ห้องเรียนอนุบาล เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนวัดจันทบุรี หนังสือราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ การได้รับการยอมรับการยอมรับในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขตหนึ่งและกลุ่มโรงเรียนเสาไห้โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาและครูศึกษาดูงานณโรงเรียนวัดจันทบุรี รางวัลที่ได้รับโรงเรียนได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ครูได้รับรางวัลนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัดด้านการจัดประสบการณ์การศึกษาปฐมวัย ระดับดี จังหวัดสระบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานการจัดประสบการณ์ปฐมวัยระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้การปั้นดินน้ำมันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปากกระดาษ การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์การใช้ผลงานหรือนวัตกรรมแนวปฏิบัติเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม ได้เรียนรู้การดำเนินกิจกรรมคุกกิ้ง ขนมวง เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาของเด็กปฐมวัย ส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงและบูรณาการได้หลายด้าน ทั้งภาษาคณิตศาสตร์ทักษะชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นลาวเวียง โดยสามารถขยายผลและประยุกต์ใช้งานได้ในหลากหลายรูปแบบ